วันนี้น้องลงมาทำตั้งแต่ ตี 3 ตี 3 ครึ่งนะ ถ้าน้องลงมา น้องจะลงมาประมาณตี 3 ครึ่งนะ ตอนนี้ตี 4 นะ ตี 4 ตอนนี้ตี 4 นะ น้องทำไว้ เพราะว่าหลวงพี่ว่าจะลงมาทำ เพราะว่าปกติหลวงพี่ลงมาตี 4 หลวงพี่เห็นน้องเปิดไฟไว้นะ น้องก็เลยบอกว่าทำเสร็จแล้ว ทำเสร็จแล้ว ทำเสร็จแล้ว น้องก็บอกว่าน้องทำเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว สมัยก่อนหลวงพี่ก็ทำเหมือน หลวงพี่เปาเนี่ยแหละ ตรงนี้น้องจะไม่ทำนะ น้องจะให้รูปอื่นมาทำ เพราะน้องอยากรู้ว่ารูปไหนมั่งที่จะลงมาทำตรงนี้ มาปูตรงนี้ สมัยก่อนหลวงพี่ก็ทำแบบน้องเปานะ หลวงพี่เปานี่แหละนะ แต่ว่ารูปอื่นเขาจะกัดนะ ทั้งๆ ที่เขาไม่ทำนะ เขาขี้เกียจเขาไม่ทำ เขายังทำหน้าระรื่น มากัด มาโจมตีนะ ไปฟ้องโยมว่าเลวอย่างนั้น เลวอย่างนี้ ขี้เกียจอย่างนั้น ขี้เกียจอย่างนี้นะ ไปฟ้องโยม หรือไม่ก็พยายามหาเรื่องโจมตี เหมือนกับที่เขากำลังหาเรื่องโจมตีหลวงพี่เปาตอนนี้นะ เหมือนกันเลย ตอนนี้อากาศเย็น เย็นแต่ไม่เย็นมาก เพราะว่าลมเข้ามาตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานกับเมื่อวันซืนนะ 2 วัน นี่โยมขี้เกียจ โยมขี้เกียจนะ โยมขี้เกียจ วันศีลวันพร เวลาว่างๆ เยอะ ไม่ทำความสะอาด ความขี้เกียจของโยม ถ้าขี้เกียจไม่ต้องเข้ามานะ จะไปตายไหนก็ไป ไม่ต้องเข้ามา ความขี้เกียจของโยม วันศีลก็มาอยู่ทั้งวัน บางวัน บางช่วง ก็มาอยู่ทั้งวัน ไม่ดู ไม่ทำความสะอาด ไม่ทำเลย มีแต่ความเน่าเหม็นนะ มีแต่ความเน่าเหม็น ทั้งโยมทั้งพระนั่นแหละ มีแต่ความเน่าเหม็นนะ มีแต่ความเน่าเหม็นนะ ไม่ทำความสะอาด